สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอเจอพบกับนกเปรี้ยวเสรีไทยรถสวยสุราษฎร์ธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามารับชมคันนี้เลยในส่วนของรถ Mazda สองนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เป็น Mazda สอง หนึ่งจุดสาม High นะคะ คันนี้เป็น Connect นะคะ High Connect นะคะ ไม่แค่ ห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะคะ สีแดงเลยนะคะ คันนี้สีไม่แดงไม่แรงเดินนะคะ ราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ มาพร้อมสีแดงๆแบบนี้เลยนะคะ ในในส่วนของดวงไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ตัดด้วยไฟ daylight นะคะ คันนี้ดวงไฟคือใสกริ้งมากเลย ขนาดเป็นรถมือสองนะคะ ให้ดูสภาพดวงไฟนะคะ ใสกริ้งเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ มาพร้อมช่องระบายลมนะคะ ระบายลมได้ดีเยี่ยมนะคะ ตัดด้วยโครเมียมนะคะ กระจังด้านหน้าดูสวยงามมากนะคะ การันตีรถที่ร้านไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ อ่า ถัดมานะคะ ในส่วนของล้อแม็ก อันนี้เป็นล้อแม็กเงานะคะ สีดำเงา เป็นล้อแม็กเดิมๆจาก Mazda เลยนะคะ เปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้งสี่เส้นนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะคะ คันนี้นะคะ อ่า ถัดมานะคะ กระจกนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะคะ มีคิ้วกันสาดมาให้นะคะ เราติดฟิล์มให้ใหม่ทุกบานเลยนะคะ เบ้าจับมือนะคะ ก็สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ อ่า ด้านท้ายนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ถึง สี่ จุดด้วยกันเลยนะคะ จุดที่หนึ่งนะคะ จุดที่สอง จุดที่สาม และจุดที่สี่นะคะ คันนี้นะคะ แต่งสเกิร์ตมาเรียบร้อยนะคะ สัญลักษณ์ Mazda อยู่ตรงกลางนะคะ คันนี้เป็น Mazda สองนะคะ มีสปอยเลอร์มาให้นะคะ เสาอากาศเป็นครีบฉลามนะคะ คันนี้นะคะ เป็น Mazda ห้า ประตูเลยนะคะ รีบจับรีบจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ ห้า ประตู โตโยต้า ยาริสกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะก็เป็น โตโยต้า ยาริส All New Yaris หนึ่งจุดสอง Sport คันนี้นะคะ เป็นสีเทาดำนะคะ ปี สองพันยี่สิบ ราคาเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ไม่แค่หมื่นต้นๆ บอกเลยไม่หมื่นเดียวหาที่ไหนไม่ได้ต้องที่เสรีไทยนะคะ มาพร้อมกระจังด้านหน้านะคะ เป็นดวงไฟ multi-reflector ตัดด้วยไฟ daylight นะคะ แล้วก็มีเขี้ยวนะคะ เป็นโฉมหน้าหมูป่าเลยนะคะ คันนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะคะ ช่องระบายลมนะคะ ก็ดูสวยงามมากนะคะสำหรับคันนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ให้ดูสภาพตัวรถมาพร้อมยางปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ เช่นกันนะคะ เป็นล้อแม็ก เอ่อ สีดำนะคะ ขัดกับสีเงินนะคะ สวยงามมากนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะคะ คันนี้ก็เปิดได้ ห้า ประตูเช่นเดียวกันนะคะ สปอยเลอร์นะคะ ก็มีมาให้นะคะ คันนี้นะคะ ติดสเกิร์ตมาให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะ เรามาดูที่คันสีดำกันบ้างนะคะ คันนี้เป็นปี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ หลายคนสงสัยว่าเมื่อกี้ปี ยี่สิบ แต่ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สีเทาดำคันนี้นะคะ เป็นตัวสปอร์ตนะคะ ราคาเลยแพงค่อนข้างที่จะสูงกว่านิดนึงนะคะ แต่คันนี้นะคะ ปี ยี่สิบเอ็ด ราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นตัว Entry ธรรมดานะคะ เป็น Toyota All New Yaris หนึ่งจุดสอง Entry นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์เพียง สองหมื่นสี่พัน เท่านั้นนะคะ ได้ในส่วนของกระจังหน้าโฉมใหม่เลยนะคะ แบบนี้เลยสวยๆนะคะ มาพร้อมล้อแม็กนี่เลยนะคะ ล้อกระทะเดิมๆจากโรงงานครอบด้วยแม็กนะคะ มาให้เช่นเดียวกันนะคะ เปิดได้ ห้า ประตูเช่นเดียวกันนะคะอ่านอกจากนี้แล้วเรายังมีรถมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อนิสสันมาร์ชนะคะ หรือจะเป็นโตโยต้าอันติสนะคะ เครื่องยนต์เริ่มที่ พันสองร้อย นะคะ จนถึง พันแปดร้อย เลยเรามีให้เลือกหมดเลยนะคะ ขออภัยในเสียงดังนิดนึงนะคะ มีรถพยาบาลนะคะ ร้านของเรานะคะอยู่ติดกับไฟแดงเลยนะคะ สี่แยกตาปานในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ร้านติดกับไฟแดงเลยนะ ทางเข้าโรงเรียนภูธรนะคะ ถ้า มาจากเส้น สี่แยกบางใหญ่นะคะ ก็จะอยู่ก่อนถึงโลตัสเลยนะคะ ใครมาไม่ถูกก็โทรหาน้องเปรี้ยวได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า แปด หก นะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดเด็ดมากมายนะคะ ย้ำอีกครั้ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า แปด หก นะคะ ย้ำอีกครั้งสักรอบนะคะ เมื่อกี้อาจจะไม่ได้ยินนะคะ สนใจโทรปรึกษาเอกสารน้องเปรี้ยวได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า แปด หก นะคะ ช่วยดันทุกเคสเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะสำหรับไลน์นี้นะคะ ดูเหนื่อยๆนิดนึงนะคะ คนรีวิวน้องเปรี้ยวไม่สบายนะคะ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ หากมีคำพูดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ไม่สบายจริงๆนะคะ ขอบคุณค่ะ